อุตุนิยมวิทยาจันทบุรีออกมายืนยันภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีไม่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกอย่างแน่นอนแต่อาจรู้สึกได้ถึงการสั่นไหวโดยไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ค่ะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยมีจุดศูนย์กลางที่รอยเลื่อนพะเยาซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อรอยเลื่อน 5 กลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือที่อยู่รอบๆซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้คนไทยต้องตระหนักว่าการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ถึง 6.3 ริกเตอร์ โดยรอยเลื่อนพะเยาเคยทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.2 ริกเตอร์มาแล้วเมื่อปี 2537 ซึ่งปีนี้ถือเป็นวัฏจักรในรอบ 20 ปี โดยในส่วนของจังหวัดจันทบุรี หัวหน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีได้เปิดเผยว่า ในส่วนของภาคตะวันออกจะไม่ได้รับผลกระทบจากรอยเลื่อนครั้งนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากจังหวัดจันทบุรีอยู่พื้นที่โซนสีเขียว ไม่อยู่ในพื้นที่จุดเสี่ยงของการเกิดรอยเลื่อน แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ระยะทางห่างไกล แต่อาจจะสัมผัสได้กับแผ่นดินไหว เพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดของการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยที่เคยมีมาก่อน แต่ไม่สร้างความเสียหายในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอย่างแน่นอน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จังหวัดมีเครื่องมือในการตรวจสอบรอยเลื่อน ถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในจังหวัดจันทบุรี ก็สามารถที่จะแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ได้ตลอดเวลา
ตอนนี้ต้องบอกว่าสาเหตุของแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือเกิดเนื่องจากรอยเลื่อนที่เป็นรอยช่วงรอยต่อแล้วเกิดการเคลื่อนตัวนะครับนี่รอยเลื่อนตรงนี้เพลินเขาอยู่ที่บริเวณทางด้านภาคเหนือส่วนใหญ่แล้วก็ไล่มาทางด้านตะวันตกลงมาภาคใต้นะครับซึ่งมีอยู่มา14รอยเลื่อนด้วยกัน ทางฝั่ง ทางด้านชายฝั่งอ่าวไทยของเราเนี่ยรวมถึงภาคตะวันออกของเราเนี่ยไม่มีรอยเลื่อนตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของผลกระทบโดยตรงเนี่ยหรือว่ารุนแรงเนี่ยอาจจะไม่มีนะไม่เรียกว่าไม่มีดีกว่านะครับก็จะมีผลกระทบข้างเคียงคือว่าถ้าไหวรุนแรงก็อาจจะรับรู้สึกได้นะครับสำหรับเรื่องการเตือนเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยเราจะต้องมีจุดที่ตรวจนะครับเพลินจังหวัดจันทบุรีเนี่ยได้รับเลือกเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ตั้งตัวตรวจวัดไว้อยู่ที่สันเขื่อนคีรีธารนะครับตัวนี้เมื่อเกิดการสั่นไหวปั๊บก็จะมีการส่งสัญญาณไปนะครับเข้าไปส่วนกลางแล้วก็มีการคำนวณหา center แล้วประกาศเตือนออกมาแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีเครื่องวัดตรวจวัดอยู่แต่ว่าจะเกิดผลกระทบจากแผ่นดินไหวโดยตรงนะครับอันนี้ต้องเข้าใจไว้ว่า จังหวัดจันทบุรีหรือจังหวัดอื่นในภาคตะวันออกของเราเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภัยจาก ภัยธรรมชาติจากแผ่นดินไหวเนี่ยโอกาสเรียกว่าเป็นศูนย์เลยนะครับรวมถึงทางกรมทรัพยากรธรณีซึ่งมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินเนี่ยนะครับก็ได้สกรีนไว้ว่าทางด้านอีสานนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยจากเรื่องของแผ่นดินไหว เรื่องของแผ่นดินไหวก็ถือว่าน้อยมากนะครับอันนี้เราก็คงไม่ต้องไปเน้นมากก็ภัยแล้งในขณะนี้เป็นช่วง ฤดูร้อนอยู่ แล้วก็จะเข้าฤดูฝนเนี่ยประมาณกลางเดือนนี้แล้วนะครับอีกประมาณสัก2 อาทิตย์มันภัยแล้งเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะเริ่มคลี่คลายไปแล้วนะครับเพราะช่วงนี้ฝนตกมาก็จะทำให้มีอะไรนะมีน้ำมาเติมอยู่บ้างช่วยบรรเทาไปได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเตรียมการกันต่อไปคือเรื่องของอุทกภัยนะครับซึ่งเป็นฤดูฝนปีหน้าเนี่ยนะครับก็คงจะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคม นะครับหลายเดือนด้วยกันในนี้เราก็ต้องมาติดตามว่าในขณะที่มีฝนตกหนักหรือว่ามีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามาเนี่ยนะครับผลกระทบบ้านเราเป็นยังไงทางกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เน้นเรื่องนี้มากแล้วก็สำนักงานปภ.นะครับตรงนี้ก็เราเฝ้าดูกันอยู่นะครับ
อย่างไรก็ดีในส่วนของจังหวัดจันทบุรีในขณะนี้ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ เนื่องจากระยะต่อไปจะเป็นช่วงเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน สภาพอากาศจะมีความชื้นสูง และมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น ประชาชนควรที่จะติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และในส่วนของเกษตรกร ซึ่งไม้ผลที่อยู่ในระยะเก็บเกี่ยวผลผลิต ไม่ควรปล่อยให้ผลที่เน่าเสีย และร่วงหล่นกองรวมอยู่ในสวน เพราะอาจจะเป็นแหล่งสะสมของโรคและศัตรูพืช โดยเฉพาะโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูงค่ะ